นวัตกรรมพื้นไม้คอร์กในงานออกแบบ High Quality เพื่อการตกแต่งพื้นที่ให้เลิศหรูในสไตล์ Modern Contemporary พื้นไม้คอร์กจาก Wicanders ได้ถูกนำไปใช้งานตกแต่งที่ชั้น 2 และชั้น 3 เพื่อตอบสนองกับการอยู่อาศัยเป็นหลัก สัมผัสกับความนุ่มนวลของพื้นไม้คอร์กที่ให้ประสบการณ์อันแสนสบาย คงอุณหภูมิของพื้นห้องให้อุ่นอยู่เสมอ ช่วยให้เด็กเล็กและผู้สูงวัยเดินได้สบายเท้ามากขึ้น โดยไม่ต้องกังวลว่าพื้นจะร้อนหรือเย็นตามสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ทนแรงกระแทกและช่วยดูดซับเสียงได้มากถึง 53% ต่อให้คุณผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูงเดินทั่วบ้านก็ไม่เกิดเสียง พื้นไม้คอร์กมีความแข็งแรงทนทาน มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ลวดลายสวยงามและให้สัมผัสที่เป็นธรรมชาติ ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูนวัตกรรมพื้นไม้คอร์กจาก Wicanders ได้ที่ www.wazzadu.com